โอ้ โอ้ สวัสดีครับอยู่กับผมชลไทยซิงนะครับวันนี้นะพามาดู พามาชม สูบแรงๆนะครับนี่ กดว่าหน้าหกเพลาขาดนะครับรถมันแรงจัดนะครับพาดึงน้ำแรงเกินนะครับ สูบทั่วทิศมิดทั่วไทยครับนี่ วันนี้ทำการรื้อฟื้น ขึ้นชีพขึ้นมาครับนี่ สูบคู่กับหน้าเป็ด หน้า8คูณ20 24ครับทำมันยาวเท่ากัน แต่ก็24เกิดชุดนี้ก็ทำเสร็จก็จะหาที่บ่อลงนะครับนี่ หาที่เอาบ่อเอาไปลงบ่อครับนี่2ตัวแล้วครับนี่ ใช้รถไถดึงครับ ใช้รถไถเอา3 4 3สูบดึง2เครื่อง2สูบตัวนี้ครับ เข้าสูบพญานาค2ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าจะบัดเด็ดนะครับนี่ คนยืมไปสารพัดเลยครับนี่ตอนนี้ นี่ ถึงเวลาที่เพลาต้องขาดแล้วครับนี่ ใช้งานหนักเกินครับนี่ก็ทำการตัดออกไปประมาณ กี่วันนั่นอะ กี่วะ ตัดออกไปประมาณโอ้หลายนี่อยู่ครับตัดออกครับว่ามันตัดตรงบุบออก นะครับต้องตัดออกนะครับเพราะมันบุบนะครับเนี่ย ตอนนี้เราบางสูบไม่ balance กันครับมัน ยังไงอะเรามันสั้น ทำให้การแตกครับนี่มันแตกเราตัดออกครับนี่ตัดออกไป แล้วทำการต่อใหม่ครับ นี่ครับเพลาที่มันขาดครับนี่ เพลาที่ขาด เราต้องการย่นครับนี่ เราทำการตัดเพลานี่ย่นมาครับนี่ตอนนี้ได้ย่นสูบแล้วครับ ย่นได้แล้วนี่ก็มาย่นเพลาต่อครับนี่ มาแต่งนิดหน่อย ทีนี้สูบคู่ก็สบายแล้วครับนี่น้ำเยอะแค่ไหนก็ไม่กลัวแล้ว นี่ได้ก็จะเอาหน้า10แล้วครับวันนั้นมันเป็นโควิดระบาดเลยไม่กล้าไปซื้อ สูบคู่ ตูดให้เท่ากันนะครับตูด แต่ถามว่าราคาสูบนี่ สูบหน้า6กับหน้าเนี่ยราคาไล่ๆกันเลยนะ จากนั้นน่าจะ 3,000 กว่า ตัวเล็กนะหน้า6 3,000 กว่าหน้า8 4,000 กว่า ราคาไล่กันเลยครับ ความยาวเท่ากันครับนี่6คูณอันนั้น6คูณ24สีส้มอันนี้8คูณ24จะทำการต่อเพลาเนี่ยยัง หาองศาของไม่ได้ครับต้องหาองศาได้ครับทำการต่อได้ องศามันยังไม่ได้ แล้วซื้อมาใหม่ก็ตะขอมันขยันรั่วมาแล้ว จะทำการคันเราอัดกาวมันจะอยู่ไหมเนี่ย อัดกาวตัวนี้ ตัวนี้จะต่อยากครับว่าสูบมันบางเชื่อมยากครับ ไม่ต้องเชื่อมอาร์กอนไม่งั้นก็เชื่อมแก๊ส แต่ผมจะลองดูฝีมือผมดูครับว่ามันจะผ่านไหม ครับผมก็ผ่านการเชื่อมมาเยอะอยู่ครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิปรับไฟครับไม่ต้องแรงมาก แต่สำหรับเพลาตัวนี้ก็ไม่ยากครับเพลาตัวนี้ ใหญ่ ก็ได้ครับนี่เพลาตัวนี้หนาเชื่อมได้ สูบนะครับไม่ต้องคำนวณให้มันเป๊ะครับ ตัดย่นไปแล้วก็ต้องเชื่อมมันได้นี่ มันหนาช่วงนี้เลย หนาช่วงก้นแปลกมากเลยสูบมันหนาช่วงนี้ช่วง ก้น ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกระไทยสิ่งครับขอบคุณที่เข้ามารับชม รับดูนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย